สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะเอิญ เอส พี วันนี้เอิญอยู่ที่รามอินทราเก้าสิบ นะคะสำหรับวันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่นะคะ ก็คือคันนี้เลย Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด ตัว V นะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก โฉมหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะจัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาสเปคนี้อยู่นะคะยังไม่ได้ติดแก๊สนะคะบอกเลยดีมากๆเลยนะจัดเกินมาติดแก๊สก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสนใจคันนี้สามารถโทรสอบถาม ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะสำหรับคันด้านหลังนะคะราคาตัวรถตั้งขายอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะสำหรับคันนี้ไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะได้รถสีเทาไปใช้งานเลยนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี เรียงกันสวยๆเลยกระจังด้านหน้านะคะเป็นแบบโครเมียมเรียงกันนะคะหนึ่ง สอง สามเส้นเลยนะโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางด้วยได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะคัดเกรด เอ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเลยล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นแม็ก two-tone นะคะได้ยางของมิชลินไปใช้งานด้วยนะนี่ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะที่รีดน้ำฝนนะคะราดยาวแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถมาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้นะคะแห่เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะอ่ะคันนี้โฉมใหม่เลยนะคะใหม่ทั้งหน้าใหม่ทั้งหลังเลยนะคะคาดด้วยนะคะโครเมียมที่ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะสลักว่า Fortuner ด้วยสวยกริบแบบนี้เลยนะคะมีกล้องด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลยนี่ ท้ายไฟฟ้า พร้อมสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะให้มาครบจริงนี่ประตูไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้นี่เลยน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดนะคะรายละเอียดตัวรถนะคะมาแต้มสีโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันด้านท้ายตัวรถนะคะเดี๋ยวทำความสะอาดดูดฝุ่นให้นะตัวเบาะภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเรียบร้อยนะคะเพดานด้านบนเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะเพราะรถยังไม่ได้เก็บงานนะคันนี้นี่ คันนี้นะคะนี่เขาเป็นไฟท้ายด้านหลังนะคะมีกันหนีบด้วย เออหุ้ยนึกว่ามันจะไม่กันแล้วนะเมื่อกี้ นี่ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีมีเด็กเล็กนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าด้านท้ายเขาเป็นไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายจริง เก้าหนึ่งเก้า นะคะ เก้าสองหนึ่งแปดแฮ่อะไรเนี่ย อ่ะเรามาดูด้านในดีกว่านะคะ นี่ภายในตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะพับง่ายนะคะ นี่เลย พับง่ายนะคะ ติดนะคะ อึ๊บ พับง่ายนะคะ ตัวเบาะเขาก็ได้เบาะหนังสีน้ำตาล เพดานด้านบนมีไฟ แอล อี ดี มาให้ แล้วก็มีแอร์นะคะ มาให้เรียบร้อยเลย เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะ ดูดีมากๆเลย เลขไมล์ของคันนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะคะ สมปีสมราคาสมรุ่นมากๆเลยนะคะ เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง ตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วย เบาะหนังปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ภายในเขาตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยช้ำนะ เป็นรถปี สิบสี่ แล้วก็เป็น Engine Start แล้ว
รถปีสิบห้า
เออ ปี สิบห้า นะคะ ขออภัย ปี สิบห้าจุดสิบหก นะคะ คันนี้ นี่ลายไม้ที่พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ หน้าปัดตัวรถไม่มีไฟโชว์ใดๆนะคะ พร้อมกับตัวรถนะที่เป็น Engine Start เรียบร้อยแล้ว ออปชันที่แผงประตูด้านข้างนะคะ กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้ ที่สำคัญกระจกบานเลื่อนออโต้ทั้ง สี่ ฝั่งเลย เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ Paddle Shift นะคะ ก็มีมาให้ด้วย มาพร้อมกับตัวกล้องด้านหลังนะคะ ที่ติดมาให้เดิมๆเลย สวยจริง แอร์ปรับออโต้มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ลายไม้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้ว กุญแจแบบนี้เลยนะ นี่ได้รถสีเทาดำไปใช้งานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ห้องเครื่องของคันนี้กันเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ นี่เลย เปิดตัวเครื่องให้ดูกันดีกว่านะคะ ฮึบผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี ร้อนนะคะ ร้อนร้อนร้อนอ่ะ คันนี้นะคะน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะคะ ห้องเครื่องเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะคะ รับรองว่าใหม่กิ๊บกว่านี้แน่นอนนะคะ ตัวเครื่องของคันนี้ถามว่าทำไมถึงแปลกนะคะ เพราะว่าเป็นเบนซินนั่นเอง นี่โครงสร้างเดิมสวยแบบฉับฉับฉับเลย อะไรกันครับเนี่ย ร้อนนะคะ ปิดแล้วนะ อ่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เจ้า Toyota Fortuner นะคะ คันนี้ปี สิบห้าจุดสิบหก นะคะ ได้รถเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองจุดเจ็ด รุ่นหายากอีกหนึ่งคันนะคะ ราคาดีจับต้องได้ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถนะคะ กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ